เรามาดูวิธีการจิ้ม test point ของมือถือ Samsung A05s กันนะครับ ให้เอาแหนบจิ้มจุดที่วงสีแดงไว้เห็นไหมนะครับ2จุดนี้เอาปลายแหนบจิ้มนะครับ ให้2จุดนี้ชนกัน ก็จิ้มเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เอาแหนบจิ้มไว้แล้วเราทำการเสียบสายตอนที่เราจิ้มอยู่นะครับ โอเค หลังจากเราจิ้มเสร็จนะครับ ก็ยกแหนบออกเนี่ย ตัวคอมก็จะโผล่พอร์ต 9008 ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็ทำการสั่งปลด Gmail หรือสั่งแฟลชเฟิร์มแวร์ลงเฟิร์มแวร์ผ่าน Unlock Tool ได้เลย โอเคครับ ก็มาฝากกันนะสำหรับ test point A05s นะครับ